มาพบกับแบบฝึกหัดนะครับชุดที่ 1.5 นะครับ โจทย์ต้องการให้แสดงวิธีหาผลบวกและตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ โจทย์ต้องการให้ทำสองสิ่งก็คือ หาผลบวกออกมา และตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ ตอบในรูปอย่างง่ายก็คือตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ เรามาดูที่ข้อ1นะครับ ข้อ 1 ดูที่โจทย์นะ เศษ7ส่วน8บวก เศษ5ส่วน12นะครับ ทีนี้เรามาสังเกตที่ตัวส่วน นะตอนที่เราเรียนตอนป .4 เราบวกเศษส่วนโดยที่ ตัวส่วนนั้นมีค่าเท่ากัน แต่ พอเราขึ้นป .5 แล้ว การบวกเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นจะยากขึ้นนิดนึงนะครับ ทีนี้ความก็จะมาสอนว่าเราจะหาผลบวกและตอบในรูปอย่างง่ายได้อย่างไรนะครับ วิธีการทำก็คือเราใช้หลักการคูณไขว้เข้ามาทำนะครับ หลักการคูณไขว้ที่เราเคยเรียนมาก็คือ ตัวส่วน ตัวนี้ ไปคูณกับ 12 ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ เราก็มาเขียนวิธีทำนะครับ ตั้ง โจทย์ขึ้นมาเลยนะครับ โจทย์ก็คือเศษ7ส่วน8บวก เศษ5ส่วน12นะครับเศษ7ส่วน8บวกเศษ5ส่วน12เท่ากับ หลักการเดิมเลยการคูณไขว้ก็คือเราจะกระจายวงเล็บนะครับโดยที่ เราจะเขียนในรูปการคูณของเศษส่วนนะครับเราก็ ใส่วงเล็บขึ้นมานะครับจำนวนกลุ่มแรกเศษ7ส่วน8ไปคูณกับเศษ12ส่วน12ไปคูณกับเศษส่วนที่เท่ากัน เราก็จะได้เศษส่วนใหม่ออกมานะครับค่าของเศษส่วนใหม่ก็จะเป็นเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนอันเดิมนะครับทีนี้มันคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรครับ มันคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายบวกเราก็เขียนเครื่องหมายบวก ใส่เครื่องหมายบวกลงไปนะครับอีกวงเล็บหนึ่ง เศษ5ส่วน12ต้องไปคูณกับตัวส่วน ของตัวตั้งก็คือเลข8นะครับก็คือเศษ8ส่วน8นะครับเราจึงจะได้เศษส่วนที่เท่ากันออกมานะลูก ต่อไป บรรทัดต่อไป นะครับเราตั้งสติดีๆเพราะเราต้องดูความรอบคอบด้วยใช่ไหมเวลาเรา ทำโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยเราจะต้องดูความ รอบคอบของโจทย์ไม่อย่างนั้นเราจะมีโอกาสทำโจทย์เนี้ยผิดได้ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปใส่เครื่องหมายเท่ากับ นะครับใส่ให้ตรงกันเวลาเรามาอ่านอีกรอบนึงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้อง เวียนหัวนะครับเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะลูกต่อไปดูในวงเล็บ นี้ครับ นักเรียนดูในวงเล็บสี จำนวนที่เขียนอยู่ในรูปการคูณนะครับ บนคูณบน จำได้ไหม ล่างคูณ ล่าง นะครับเหมือนเดิมเลยที่ครูอาร์มเคยสอนเลยบนคูณบนล่างคูณล่างอ้าวบวกกับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ บนคูณบน ล่างคูณล่าง เหมือนกันเลยนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะ ทีนี้เราก็หาคำตอบออกมาครับ7ไปคูณ12ได้เท่าไหร่เอ่ย12คูณ7ได้เท่าไหร่ครับ12 5 60 12 6 72 12 7 84อ้าวนำเลข84มาใส่12คูณ8 12 7 84 12 8 96นำ96มาใส่นะครับบวกกับ อะไรครับ8คูณ5นะครับ8 5 40 12 8 96เหมือนเดิม นะเราจะได้ตัวส่วนที่เท่ากันออกมาแล้วก็คือต่างก็มีตัวส่วนเท่ากับ96เหมือนกันเราก็บวกกันได้แล้วครับเพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว นะอ้าวเขียน อยู่ในรูปการ บวกของเศษส่วนนะครับเราเขียนว่า84บวก40ทั้งหมดส่วน96นะครับ เราก็หาผลบวกออกมาได้เท่าไหร่ครับ84บวก40ได้เท่าไหร่ เอา84ตั้ง บวกกับ40 4บวก0ได้4 8บวก4เป็น12เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือเศษ124ส่วน96ใช่ไหมครับ ทีนี้คำตอบเราค่อนข้างเยอะใช่ไหม เขาให้ตอบในรูปอย่างง่ายเราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับซึ่งจะเป็นคำตอบที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมครับเท่ากับ ดูสิเศษ124ส่วน96หนูเห็นเป็นเลขคู่ไหมลูกลงท้ายด้วย4กับ6วิธีการทำหนูก็ใช้แม่2เนี่ยเข้าไปหาร ทั้งเศษและส่วนนะครับเอาแม่2เข้าไปหาร เอาแม่2เข้าไปหาร124หาร2มันได้เท่าไหร่ล่ะ 124 หารด้วย 2 2 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 2 ไปหาร 12 ได้ 6 ครั้ง เพราะว่า 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณอะไรได้ 4 ครับ 2 คูณ 2 ได้ 4 เพราะฉะนั้นเรานำ 124 หารด้วย 2 เราก็จะได้ 62 ใช่ไหมครับทีนี้เอาแม่ 2 เข้าไปหาร 96 บ้าง แม่ 2 ไปหาร 96 ได้เท่าไหร่ครับ แม่ 2 ไปหาร 96 ได้ 48 นะครับเราดูจำนวนที่ออกมาลงท้ายด้วยเลขคู่ไหม ลงท้ายด้วยเลขคู่ เพราะฉะนั้นดำเนินการเอาแม่ 2 เข้าไปหารต่อเลย62 ตั้งหารด้วย 2 2 3 6 2 1 2 ใช่ไหมครับต่อไปตัวล่างตัวล่างตัวล่าง 2 อะไรได้ 4 2 2 4 2 4 8 เลขที่ออกมาก็คือมีเลข 31 กับเลข 24 นะครับ มีจำนวนไหนหารได้อีกไหม ไม่มีแล้ว เพราะว่า 31 ไม่มีอะไรเข้าไปหารได้แล้วนะครับ เราจึงใส่คำตอบที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำลงไปนะครับ ซึ่งก็คือนำจำนวนมาเขียนใหม่ในรูปเศษส่วนนะครับ ตัวบนตัวเศษใส่เลข 31 ตัวล่างใส่เลข 24 เพราะฉะนั้นคำตอบในรูปอย่างง่ายของข้อที่ 1 ก็คือเศษ 31 ส่วน 24 เราตอบเป็นเลขไทย ตอบเป็นเลขไทยครับ เศษ 31 ส่วน 24 เสร็จเรียบร้อยข้อที่ 1 นะครับ เราใช้วิธีการคูณไขว้มาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ ดูที่โจทย์นะลูกครูอาร์มขยายให้ดู ดูที่โจทย์ครับ เศษ6ส่วน9บวกเศษ5ส่วน4นะครับ ใช้วิธีการเดิมเลย การบวกเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการคูณไขว้เหมือนเดิมครับลอกโจทย์ลงไป เศษ6ส่วน9บวกเศษ5ส่วน4เท่ากับ ใส่วงเล็บ เศษ6ส่วน9หนูก็จะต้องคูณตัวส่วนของเศษส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ทางขวามือเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปคูณเศษ4ส่วน4บวกวงเล็บเปิด เศษ5ส่วน4คูณเศษ9ส่วน9นะครับ สลับกันคูณ เราคูณไขว้กันนะครับ เท่ากับนะครับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง ใส่วงเล็บนะครับบวก เหมือนกัน บนคูณบน ล่างคูณล่าง อ้าวทีนี้เราก็คูณกันได้เลย6คูณ4เป็น24 9คูณ4เป็น36เครื่องหมายบวกตามมา ตัวหลังนะครับ5 9 45ส่วน4คูณ9 36ตัวส่วนเท่ากันแล้วเพราะนั้นเราเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปการบวกได้เลย ตัวเศษก็คือ24บวก45ทั้งหมดส่วน36นะลูกนะต่อไปบวกกันครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วบวกกันเลย24บวก45นะครับ24บวก45ได้เท่าไหร่24บวก45 4บวก5เป็น9 2บวก4เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นบวกกันแล้วได้69เอา69มาใส่ ส่วนตัวเดิมนะครับ36นะลูก อ่ะทีนี้ปัญหาคือเราจะเอาแม่อะไรเข้าไปหารดีล่ะ ข้างบนเป็นเลข69ข้างล่างเป็นเลข36เห็นไหม เห็นไหมเห็นสูตรคูณแม่3ในนี้ไหมลูก3 1 3 3 2 6 3 3 9เพราะฉะนั้นต่างก็นำ3เข้าไปหารได้นะครับ เราลองหารดูซิว่า3เข้าไปหารได้เท่าไหร่69หารด้วย3นะครับอ้าว3 2 6 3 3 9เพราะนั้นได้23ตัวบนนะ เศษ23ส่วนอะไรครับเอา36ตั้ง หารสั้นเอาแม่3เข้าไปหาร3 1 3 3 2 6เพราะฉะนั้นตัวส่วนของล่างก็คือ12นี่แหละการตอบในรูปอย่างง่ายของเรานะครับ เราก็นำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยเหมือนเดิมเลยนะครับเขียนเลขไทยเราเขียนให้มีหัวสวยๆต้องเขียนสวยๆนะครับเลขไทยเนี่ย เศษ23ส่วน12เป็นอันเสร็จนะครับข้อที่2เป็นไงครับ2ข้อมาครึ่งทางแล้ว เพราะฉะนั้นดูที่โจทย์ก่อนเราคูณไขว้กันก่อนเราถึงจะได้ตัวส่วนที่เท่ากันแล้วเราก็บวกกันแค่นั้นเลยนะครับ อ่ะไป ต่อไปข้อที่3เศษ12ส่วน15บวกเศษ9ส่วน20นะครับอ้าวนำตัวโจทย์นั้นน่ะเข้ามาเขียนใหม่ เราจะตั้งโจทย์เลยนะครับ เศษ12ส่วน15 บวก เศษ9ส่วน20เท่ากับ นะครับคูณไขว้ตั้งวงเล็บเปิดวงเล็บเลยครับเศษ12ส่วน15คูณตัวส่วนของตัวบวกนั่นนะตัวส่วนของตัวบวกก็คือ20นะครับคูณเศษ20ส่วน20บวกเปิดวงเล็บหลัง เศษ9เศษ9ส่วน20คูณสลับกันคูณกับใครล่ะคูณเศษ15ส่วน15นะครับต่อไปเราเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปการคูณนะครับบนคูณบน บนคูณบนล่างคูณล่าง บนคูณบนล่างคูณล่างต่อไปบวกเหมือนกัน บนคูณบน ล่างคูณล่าง นะครับดูสิบนคูณบนล่างคูณล่างเราได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะทำไปทีละตัวนะครับ12คูณ20เอา12ตั้งเอา20เข้าไปคูณนะครับเวลาคูณถ้าตัวคูณมีเลข0เนี่ยเอา12ไปคูณ2ได้เลยแล้วเติม0 1ตัว นะครับ12คูณ2เป็น24เติม0 1ตัว ข้างล่าง15คูณ2เป็น30เติม0 1ตัว นะครับบวกนะครับ9คูณ15ถ้าใครไม่ถนัดคูณนะครับเอาคูณแนวตั้งเลยไปคูณในกระดาษทด15คูณ9ก็คูณธรรมดานี่แหละครับ9 5 45ใส่5ทด4 9 1 9ทดอีก4เป็น13ตอบ135เอา135มาใส่นะครับตัวส่วน20คูณ15ได้300เท่าเดิมเมื่อกี้เราคูณแล้ว เขียนให้อยู่ในรูปการบวกของเศษส่วนนะครับเท่ากับ240บวก135สมมติส่วน300ทีนี้เราก็บวกกันได้แล้วเพราะตัวส่วนเท่ากันแล้ว นะครับ240บวก135ได้เท่าไหร่ บวกเลยครับกระดาษทดมาแนวตั้ง240บวก135 0บวก5ได้5 4บวก3ได้7 2บวก1ได้3ตอบ375นำ375มาใส่เป็นตัวเศษ ส่วนอะไรครับ 300ทีนี้เราตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ดูข้างหลังก่อนเลยว่ามันเป็นเลขอะไร ลงท้ายด้วย0กับ5นะครับนำแม่5เข้าไปหารทั้งเศษและส่วนนะครับนำแม่5เข้าไปหารทั้งเศษและส่วนนะลูก375หาร5 5หาร3ได้ไหม5หาร3ไม่ได้ใส่0ต่อไปเป็นเลข37 5 6 30 5 7 35 5 7 35เหลือเศษ2เหลือเศษ2นะครับ2ไปต่อท้ายด้วยเลข5ก็กลายเป็นเลข25นะครับ5คูณอะไรได้25 5คูณ5ได้25เพราะฉะนั้นเราตอบ75นะครับเพราะฉะนั้นเราหารนะได้75เราเขียนไว้ก่อนเผื่อมันมีอะไรหารได้อีกนะครับข้างล่าง300เอา300ตั้งหารด้วย5เหมือนกันนะหนูต้องหารด้วยจำนวนเดียวกันนะครับ5หาร3ไม่ได้ใส่0ต่อไปเป็นเลข30นะครับ5คูณอะไรได้30 5 6 30เจอเลข0ต่อท้ายเอา0มาใส่เลยนะครับเพราะฉะนั้นได้60นี่ทีนี้เศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นเศษ75ส่วน60มันลงท้ายด้วยอะไรอีกแล้วมันลงท้ายด้วย5กับ0อีกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหารต่อนะครับแสดงว่ามันยังมีตัวหารอีกนะลูกต่อไปเอา75ตั้งเอาความมาเขียนฝั่งขวานะเอา75ตั้งหารด้วย5เหมือนเดิมหารจนกว่ามันจะไม่มีอะไรหารได้แล้วนะครับ5หาร7ตัวแรกนี้ได้1ครั้งนะครับใส่1นะครับเหลือเศษ2นะ2ไปต่อท้าย5เมื่อกี้ก็กลายเป็นเลข25 5คูณ5ได้25นำ5มาใส่ทีนี้ตัวใหม่ค่าทิ้งได้15นะครับเขียนไว้ก่อนเผื่อมันมีตัวไหนเข้ามาหารได้อีกนะครับต่อไป60 60ก็เหมือนเดิมครับเอา60ตั้งหารด้วย5เหมือนเดิม5ไปหาร6เนี่ยเราได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะ5 1 5 5 2 10นะครับได้ครั้งเดียวเหลือเศษ1 1ไปต่อท้ายเลข0ก็กลายเป็นเลข10นะครับ5คูณ2เป็น10นี่นำ12มาใส่นะครับเป็นเศษส่วนใหม่ออกมาเป็นเศษ15ส่วน12นะครับเป็นเศษ15ส่วน12ต่อไปก็มีตัวหารได้อีกนะครับมีแม่อะไรหารได้อีก นึกถึง15มีเลข15แล้ว ข้างล่างก็จะกลายเป็น12เนี่ยเราเอาแม่อะไรเข้าไปหารได้อีกแม่5ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าแม่5หาร12ไม่ลงตัว แม่4ได้ไหม ไม่ได้เพราะ4ไปหาร15ไม่ลงตัว แม่3ล่ะ3หาร15ได้ไหม3คูณอะไรได้15มีไหมครับ3คูณ5ได้15ใช่ไหมครับ3คูณ5ได้15 3คูณอะไรได้12 3คูณ4ได้12ได้ทั้งคู่เลยเพราะนั้นใช้ได้นะเอาแม่3หารใช้ได้นะครับ3 5 15 3 4 12นะครับอ้าวเพราะนั้นไม่มีอะไรหารได้แล้วเศษ5ส่วน4เนี่ยไม่มีอะไรหารได้แล้วเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยนะครับ เศษ5ส่วน4เศษ5ส่วน4จบ ข้อที่3เศษ5ส่วน4ทีนี้ถ้าเราเขียนในแสดงวิธีทำเนี่ย เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้เลยแต่สีแดงนี้ไม่ต้องเขียน นะครับทีนี้ถ้าเราจะเขียนแบบไม่งงนะครับ ถ้าเราจะเขียนแบบไม่งงเดี๋ยวครูอาร์มจะเขียนให้ใหม่ แบบไม่งงนะลูกเศษส่วนอันดับแรกก็คือเศษ375ส่วน300นะครับพอเราเอาแม่5เข้าไปหารแล้วเมื่อกี้นี้เราได้เศษ75ส่วน60ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราหารกันตรงนี้ ใช่ไหมครับต่อไปเมื่อเราเอาแม่5เข้าไปหารอีกนะครับเราก็จะได้เศษ15ส่วน12ใช่ไหมครับต่อไปขั้นสุดท้ายหนูเอาแม่อะไรเข้าไปหารเมื่อกี้ แม่3 3 5 15 3 4 12นะครับทีนี้วิธีการทำมันก็จะลงมาเป็นขั้นตอนแบบนี้นะครับต่อไปข้อ4นะครับดูที่โจทย์เอาอ่านโจทย์ เศษ8ส่วน25บวกเศษ4ส่วน10นะครับวิธีการ เดิมก็คือวิธีการคูณไขว้เอามาหาคำตอบนะครับใช้วิธีการเดียวนี่แหละ นะยึดวิธีการเดียวเลย เอาเลขมาเขียนเป็นโจทย์ใหม่นะครับเศษ8ส่วน25บวก เศษ4ส่วน10เท่ากับวงเล็บ คูณไขว้นะลูกตัวตั้งก็คือเศษ8ส่วน25คูณกับ เศษ10ส่วน10นะลูกบวก วงเล็บเศษ4ส่วน10คูณเศษ25ส่วน25นี่อ้าวต่อไปบรรทัดต่อไปนะครับเท่ากับ เอาเขียนเลยครับบนคูณบน ล่างคูณล่าง บวก บนคูณบน ล่างคูณล่าง อ้าวทีนี้เราก็คูณกันเลยครับตัวบนคูณตัวบน8คูณ10ได้80ลงท้ายด้วย0ไง25คูณ10ได้250บวก4คูณ25ได้100นะครับ25คูณ10ได้250เราก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวกของเศษส่วนนะครับ80บวก100ทั้งหมดส่วน250จัดการบวกกันได้เลยครับ80บวก100ได้เท่าไหร่ ก็ได้180ส่วน250นะครับเห็นอะไรไหมจำนวนที่เกิดขึ้นมันลงท้ายด้วยอะไรครับ นะจำไว้เลยถ้าเลข ลงท้ายด้วย0ทั้งคู่ให้นำแม่10เข้าไปหาร นะครับดูซิได้เท่าไหร่180หารด้วย10ก็ได้18ไง เอา18เข้ามาใส่ ต่อไป250หารด้วย10ก็ได้25ไง ตัดศูนย์ออกไปเหมือนเราตัดศูนย์ออกไปนะครับตึงตึง นั้นคำตอบของเราก็คือเศษ18ส่วน25ดูซิมีตัวไหนหารได้อีกไหม ลงท้ายด้วยเนี่ย18เนี่ยแม่อะไรหารได้อีกไหม ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราตอบได้เลยนะข้อนี้ ตอบได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาคำตอบมาเขียนเป็นเลขไทยนะครับเศษ18ส่วน25อ้าวทุกคนเขียนครับเศษ18ส่วน25เศษ18ส่วน25นะครับ